วันนี้จันพามาเปิดสดๆกันเลยนะคะ ในห้องทำงานของจันนะคะเนี่ยเดี๋ยวไปดูว่าตอนนี้ช่างเขากำลังทำอะไรกันบ้างนะคะนี่คือลอกกระจกจอรุ่นอะไรคะช่าง
นกเก้าจ้า
โน้ตเก้านะคะอันนี้คือช่างคนนี้จะเป็นช่างที่ลอกกระจกจอโดยตรงนะคะ
ครับผม
ก็คือข้างนอกจะแกะมาให้แล้วข้างในก็คือลอกกระจกเลยค่ะ เป็นช่างโดยตรงเลยค่ะ มีความถนัดก็มีต้องมีความชำนาญแล้วก็ความถนัดด้วยนะคะ ต่อไปปุ๊บคนนี้ทำอะไรคะ
หนึ่งฝาหลังสิบเอ็ด Pro Max ครับ
อันนี้สิบเอ็ด Pro Max นะคะ อันนี้เป็นเครื่องยิงของเรานะคะ นี่เป็นเครื่องยิงของเรานะคะสิบเอ็ด Pro Max อันนี้ก็คือช่างคนนี้ก็คือมีหน้าที่อ่า อ่ายิงฝาหลังค่ะ ต้องเป็นความรู้หรือว่าความชำนาญของช่างแต่ละคนนะคะ ก็คือคนนี้จะยิงฝาหลังค่ะ จะยิงฝาหลังทุกรุ่นที่มาที่ร้านนะคะ เนี่ยโดยผ่านเครื่องมือตัวนี้ค่ะเครื่องมือที่ทันสมัยของเรานะคะโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ และทางร้านก็จะมีเนี่ยค่ะ เอ่อที่ติด ฟิล์ม hydrogel ตัวนี้มาใหม่นะคะฟิล์ม hydrogel เนี่ยค่ะจะเป็นเครื่อง ตัดฟิล์ม hydrogel ที่สามารถระบุรุ่นระบุรุ่นแล้วก็ระบุยี่ห้อ แล้วก็จะตัดออกมาให้เราติดเป็นเฉพาะรุ่นนะคะออกมาจะสวย hydrogel จะมีใสมีด้าน มีถนอมสายตาค่ะออกมาทุกรุ่นเลยนะคะ ก็คือจะมีช่างประจำที่จะติดตรงนี้เลยค่ะติดโดยตรงเลยค่ะช่างประจำตำแหน่งนะคะต่อไปปุ๊บเป็นช่างลอกกระจกจอตรงนะคะลอกกระจกจอตรงก็คือจอตรงทุกทุกจอที่ลูกค้ามาที่ร้านก็คือจะผ่านช่างคนนี้นะคะ อันนี้ลอกรุ่นอะไรอยู่คะช่าง
เอ ซีสอง
อันนี้ลอก เอ สี่ สอง นะคะ คือเป็นช่างที่ มีความชำนาญด้านการลอกกระจกจอตรง โดยตรงเลยค่ะ ก็คือนี่ค่ะช่างคนนี้เลยนะคะลอกกระจกจอตรงนะคะต่อไปช่างคนนี้ค่ะ ช่างคนนี้ นี่ค่ะ นี่ตัวนี้จะเป็นเครื่องต่อแพนะคะ อันนี้เป็นเครื่องต่อแพนะคะ อันนี้ช่างต่อแพรุ่นอะไรคะ
เอเก้าครับ
ซูมที่กล้องนะคะ เทคโนโลยีของเราจะเป็นใหญ่เลยนะคะนี่นะคะ เครื่องต่อแพนะคะ อันนี้เป็นเครื่องอัดกระจกนะคะไม่ว่า iPad หรือ iPhone หรือจอใหญ่จอเล็กขนาดไหนตัวนี้เป็นเครื่องอัดกระจกนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องอัดจอมันเป็นเครื่องมือเฉพาะรุ่นนะคะ อัดจอ อัดจอปุ๊บต่อไปตรงนี้ก็คือจะเป็นเครื่องออกสองตัวสองตัวใหญ่ค่ะจะเป็นเครื่องออกของทางร้านนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเครื่องอะไรคะช่างตัวนี้
เครื่องอัด
อันนี้เครื่องอัดจอโค้งนะคะเรามีชุดใหญ่เลยนะคะ เครื่องอัดจอโค้ง อันนี้ช่างกำลังอัดจอโค้งโน้ตเก้าอยู่นะคะเนี่ยค่ะ นี่เครื่องอัดจอโค้งนะคะ เครื่องอัดจอโค้ง จะเห็นว่าร้านของจันนะคะ มีเครื่องมือ เฉพาะรุ่นเฉพาะทางของแต่ละแต่ละแผนก เพราะฉะนั้นการที่งานที่จะทำออกมาเนี่ยค่ะ ต้องมีความชำนาญ มีความสามารถในการใช้อิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องมือชุด ชุดใหม่ๆเนี่ยค่ะ คือต้องเป็นช่างเฉพาะรุ่น ที่เขามีความรู้ความสามารถมีความชำนาญกับด้านนั้นๆนะคะ เช่นช่างลอกกระจกจอโค้งก็ทำจอโค้ง ช่างลอกกระจกจอตรงก็จอตรง คนติดฟิล์มก็ติดฟิล์มยิงฝาหลังก็ฝาหลังค่ะ แต่ละคนจะมีแผนกของร้านจันนะคะ จะแยกแยะอย่างนี้เลยนะคะ งานถึงออกมาดีออกมาสวยแล้วออกมาเนี้ยบเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากรู้ว่าผลงานดีขนาดไหน ท่านลองเข้ามาใช้บริการร้าน Skyphone bangyai นะคะ ที่นี่บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนที่ท่านเข้ามา นอกของจันนะคะจะจะเป็นโซนนอกโซนในนะคะโซนโซนนอกของจันก็คือเป็นช่างแกะประกอบนะคะแกะประกอบก็คือตอนนี้ช่างกำลังเปลี่ยนรุ่นไหนคะ
เอห้าสองพันยี่สิบ
A เอ ห้า สองพันยี่สิบ อันนี้คือจอที่มันแตกมาแล้วช่างคนนี้ก็เปลี่ยนจอ Oppo Vivo Huawei ช่างคนนี้แกะประกอบนะคะส่วนช่างคนต่อไปนะคะ พวกอ่าช่างคนนี้ก็แกะประกอบเหมือนกันส่วนแกะอ่าตัวที่มาลอกกระจกอะค่ะเช่น Note เก้า เอส แปด เอส แปด Plus พวกนี้ช่างคนนี้จะเป็นคนแกะเพื่อให้ข้างในทำการลอกนะคะช่างคนนี้เป็นแกะประกอบพอรอพอลอกเสร็จแล้วคนนี้ก็จะมาประกอบค่ะแล้วต่อไปคนนี้ก็คือเป็นคนที่แกะประกอบเหมือนกันค่ะ vivo oppo Huawei คือเปลี่ยนจอจอที่มันแตกจอที่มันอมองไม่เห็นภาพอะไรเงี้ยคนนี้ก็คือจะแกะประกอบนี่จอตัวไหนคะช่าง
F เก้าครับ
คะ
Oppo F เก้า
Oppo เอฟ เก้า นะคะตัวนี้ช่างเปลี่ยนจอ Oppo เอฟ เก้า อยู่นะคะตัวนี้ นี่ค่ะ Oppo เอฟ เก้า นะคะช่างคนนี้ค่ะเขาก็จะมีความสามารถหลายอย่างก็คือเป็นช่างใหญ่ในร้านไม่ว่า iPad Tablet หรือว่า Samsung Oppo Vivo Huawei ช่างคนนี้ทำได้หมดแล้วก็อีกความสามารถของเขาก็คือเขาสามารถยิงเลเซอร์ฝาหลังที่เอาเข้าไปในห้องเมื่อกี้ค่ะก็เปลี่ยนตูด เปลี่ยนตูดชาร์จนะคะช่างคนนี้มีความสามารถหลายอย่างค่ะนี่คือบรรยากาศภายนอกของร้านจันนะคะแล้วก็จะมีตรง จะมีเดี๋ยวจันพาไปดูนะคะ ช่างคนนี้นะคะเป็นช่างใหญ่ในร้านเลยค่ะคือเป็นเจ้าของร้านนะคะเจ้าของร้านก็ลงมือเองนะคะร้านนี้คือเจ้าของร้านนี้ลงมือเองเช่นตัวโน้ตสิบ Ultra ห้า จี จะลอกเองนะคะแล้วก็พวกอ่า Apple Watch ค่ะ Apple Watch หรือ iPad ตัว สิบจุดห้า พวกตัวใหญ่ๆค่ะที่ว่าจอแพงๆช่างเจ้าของร้านเขาจะทำเองนะคะเชื่อฝีมือได้เลยว่าเนี่ยผ่านประสบการณ์มาหลายสนามแล้วนะคะคนนี้ เมื่อกี้จะเห็นว่าเป็นคนต่อแพรแล้วก็ยังมีความสามารถก็คือแกะประกอบพวกจอโค้งทุกตัวนะคะคนนี้มีความสามารถอีกด้านนึงนะคะแกะประกอบจอโค้งทุกตัวนะคะนี่ต้องใช้ความสามารถนะคะ โอเคนะคะ ตรงนี้เป็นที่ปลดล็อกนะคะของช่างนะคะอีกคนนึงนะคะนี่ค่ะตอนนี้เขาไม่อยู่นะคะนี่นะคะนี่นะคะ ปลดล็อกค่ะ เนี่ยค่ะจอเราพร้อมมากนะคะเนี่ยปลดล็อกค่ะแล้วเรารับเนี่ยค่ะปลดล็อกนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูแผนกนะคะอันนี้คือแผนกขายที่ร้านนะคะแผนกประจำขายที่ร้านนะคะที่พนักงานขายของน้องจันนะคะแล้วก็ไปตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะมีพนักงานขายของจันคนคนนี้อยู่มาประมาณสิบกว่าปีกับร้านจันนะคะสิบกว่าปีซื้อขายแลกเปลี่ยนคนนี้ค่ะผ่านประสบการณ์มาเยอะทุกสนามนะคะคนนี้ทุกสนามดูจากดูจากหน้าตาดูจากผิวพรรณแล้วทุกสนามค่ะคนนี้คือมาซื้อขายแลกเปลี่ยนติดต่อเขาได้เลยค่ะต้องการราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจำนวนจำนำบอกเขาได้เลยนะคะตรงนี้เป็นพี่ใหญ่เป็นหัวหน้าฝั่งขายค่ะตรงนี้ของจันมีทุกรุ่นนะคะแล้วเขาจะมาซื้อรุ่นอะไรคะ
นี่เหรอครับโน้ตยี่สิบ Ultra ห้า จี ครับผม
อ๋อนี่เขาจะมาซื้อโน้ตยี่สิบกาห้าจีนะคะกำลังเตรียมรอลูกค้านะคะย้ายข้อมูล
เตรียมรอเลยครับ รับ turn ด้วยครับเครื่องเก่า turn ได้ครับ
อ่า
เอาโน้ตสิบมา turn ครับโน้ตสิบพัน
รับประกันว่าถ้าคุณมานะคุณจะแบบว่าเพลินกับคำพูดของเขาเลยค่ะเขาพูดเก่งมากเดี๋ยวลองพูดสักนิดสิคะ
รับซื้อรับ turn รับซ่อมครับผม ได้ทุกรุ่นนะครับ
โอเคนะคะ โอเคนะคะส่วนตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นน้องพึ่งนะคะ น้องพึ่งจะรับทุกรับเครื่องทุกตัวที่เข้าร้านนะคะ เป็นน้องพึ่งนะคะเนี่ยค่ะ รับแบบลูกค้าเข้ามาปุ๊บ test ก่อน แล้วก็รับส่ง อ่าตรงนี้นะคะ รับส่งให้คนนี้อีกทีค่ะนี่เป็นน้องดาวนะคะ น้องดาวจะจะ test นะคะเนี่ยน้องดาวจะเป็นคน test เครื่องนะคะ test เครื่องเข้าออกที่ร้านนะคะ อันนี้คือตำแหน่งต่างๆของร้านจันที่พาเข้ามาดูนะคะ เพราะฉะนั้นอ่าถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยู่ใกล้ แถวบางใหญ่นะคะนนทบุรีข้างบิ๊กคิงบางใหญ่ข้างบิ๊กซีจะอยู่ตรงกลางนะคะ ถ้าใครสนใจจะซ่อมก็นึกถึงร้าน Skyphone ได้เลยนะคะ มากันเยอะๆนะคะ จะรออยู่นะคะ จันพาดูข้างนอกข้างในแล้ว ร้านจันมีความพร้อมสำหรับใครที่ต้องการจะซ่อมมือถือนะคะ ร้านจันถือว่ามีความพร้อม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเครื่องมือใหม่ๆ แล้วก็บุคลากรในการทำงานของจันมีครบทีมนะคะ เพราะฉะนั้นจันไม่ได้ทำคนเดียว ลูกค้าไม่ต้องรอนาน มาแล้วรอรับได้เลยอย่างตามที่จันโปรโมทไปนะคะ คือรอรับได้เลยเพราะเรามีช่างเยอะ มีช่างประจำตำแหน่ง แล้วก็มีช่างหลายคน เพราะฉะนั้นการที่ลูกค้ามาทำแล้วเครื่องสามารถรอรับได้เลยภายในสองชั่วโมง ถือว่าอันเนี้ยตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน เพราะบางคนคือโทรศัพท์ต้องใช้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นตรงนี้จันเห็นความสำคัญของมันก็เลยมีทีมงานของจันที่พร้อมที่จะรับมือกับเครื่องซ่อมของลูกค้าในกรณีที่มาหลาย ๆ เครื่องพร้อมกันอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณสองชั่วโมงท่านรอรับได้เลยนะคะ คือตรงนี้เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้ลูกค้าว่ามาปุ๊บซ่อมได้ปั๊บอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ฝากไว้ด้วยค่ะร้าน Skyphone Bangyai นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรทักไลน์แอดมาได้หรือว่าทักเพจมาได้นะคะปรึกษาปัญหาฟรี หรือว่ามาตรวจเช็คสภาพเครื่องหน้าร้านก็ฟรีนะคะ มาใช้บริการที่ร้านจันได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ